ผมวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวสะพานมอญกันนะครับผมโดยที่นะครับคลิปในตอนนี้นะครับเราตั้งชื่อคลิปว่าเที่ยวสะพานมอญมีอะไรดีๆมากกว่าที่คุณคิดครับ สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยนะครับกับช่องอนอัวพาทัวร์ไทยบ้านนะครับและ EP นี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวยังสะพานมอญอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมและบอกได้เลยนะครับ EP นี้นะครับผมเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวโดยตั้งชื่อตอนคลิปที่ว่านะครับเที่ยวสะพานมอญนะครับมีอะไรดีๆ มากกว่าที่คุณคิดนะครับผมบอกได้เลยนะครับบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมและตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับกับอำเภอสังขละบุรีนะครับผมและที่ผมยืนอยู่นี้นะครับนั่นก็คือสะพานมอญหลวงพ่ออุตตมะนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับวิวยามเย็นแบบนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านะครับบรรยากาศนะครับยามเย็นแบบนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับและพรุ่งนี้เช้านะครับจะมาลุกขึ้นนะครับแต่งตัวนะครับเป็นหนุ่มชาวมอญใส่บาตรกันครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับไกด์นะครับว่าที่ไกด์ก็ได้นะครับกับในส่วนของที่จะมาให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับสะพานมอญนะครับซึ่งสะพานมอญนี้ชื่อว่าสะพานมอญ หลวงพ่ออุตตมะนะครับผมและเดี๋ยวนะครับเราจะให้น้องนะครับแนะนำนะครับว่า ความเป็นมาของสะพานมอญนี้นะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผม
ครับเดี๋ยวก่อนจะเล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำชื่อก่อนครับคุณครับผมชื่อจริงชื่อชิรวัตรครับชื่อเล่นชื่อวัดครับ ครับเส้นสุดของสะพานไม้นี่ก็นะครับก็จะมีความยาว 445 เมตรครับส่วนเขาจะเริ่มสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2528 ครับสร้างเสร็จครับเมื่อปีพ.ศ. 2530 ครับส่วนโดยเขาใช้เวลาสร้าง 2 ปีครับก็จะใช้ชาวเลมอนสร้าง 400 กว่าคนครับส่วนโดยมาช่วยกันสร้างครับก็ตอนสะพานไม้นี่หักครับหักตอนวันที่ 28 ครับเดือนกรกฎาคมครับพ.ศ. 2556 ครับหักเพราะว่าฝนตก 3 วัน 3 คืนครับมีเศษไม้ท่อนใหญ่มาดันครับทำให้สะพานขาดครับขาดช่วงกลางด้านนนเลยครับความยาวหัก 75 เมตรครับ ก็ตอนสะพานไม้นี่หักครับเขาก็จะรีบสร้างสะพานไม้ไผ่ด้านล่างนี้ไว้ให้เดินชั่วคราวครับสะพานไม้ไผ่แต่ก่อนนี้พี่จะเดินข้ามฝั่งไปมาได้ครับพอมีเรือลำใหญ่หรือเรือสารจรครับจะข้ามไปมายากครับเขาเลยเรือออกคนละฝั่งครับก็เลยเอามากลายเป็นท่าเรือครับที่นี่นะครับก็จะมีแม่น้ำสามสายครับที่เขาเรียกกันว่าแม่น้ำสามประสบครับสายแรกครับชื่อแม่น้ำซองกะเลียครับจะอยู่บริเวณใต้สะพานไม้นี่หมดเลยครับสายที่2คือแม่น้ำบีคลีครับอยู่หลังเขาเจดีย์พุทธยาด้านโน้นครับสายที่3คือแม่น้ำลันตีครับจะอยู่หลังเขาด้านนี้ครับสามสายไม่บรรจบกันหน้าหอระฆังวัดวังวิเวการามครับเขาจะเรียกว่าแม่น้ำสามประสบครับ ที่นี่นะครับก็จะมี3ฝั่งครับจะมี3เชื้อชาติครับจะอยู่ในเขตไทยหมดเลยครับฝั่งโน้นเป็นฝั่งกะเหรี่ยงครับทุกวันพฤหัสเขาจะมีตลาดนัดวัดศรีครับฝั่งนี้ฝั่งไทยครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีถนนคนเดินครับฝั่งนี้เป็นฝั่งมอญทุกเช้าเขาจะมีตากบาตรครับ 6:40 นะครับ ก็แต่ก่อนครับยังไม่มีสะพานปูนด้านนู้นเลยครับรถก็ต้องข้ามไปมาสะพานนี้ครับพอมีรถ10 ล้อมาข้ามทำให้สะพานขาดเขาเลยหยุดห้ามข้ามเลยครับเขาเลยสร้างสะพานปูนไว้แทนครับ ก็ที่มองเห็นหลังคาสีน้ำตาลด้านโน้นครับจะไม่ใช่รีสอร์ทครับจะเป็นจุดชมวิวของเทศบาลครับช่วงปีใหม่เทศกาลนี้พี่จะเปิดกางเต็นท์นอนฟรีได้ครับแต่ต้องนำเต็นท์มานะครับ
อืม
ก็แต่ก่อนตรงนี้นะครับไม่มีน้ำเลยครับก็จะเป็นหมู่บ้านมอญหมดเลยครับพอเขาสร้างเขื่อนถูกน้ำท่วมครับหมู่บ้านมอญก็ต้องเอาย้ายไปอยู่ที่สูงๆครับ ก็นั่งเรือนี่นะครับก็จะมี3วัดครับจะเป็นวัดมอญวัดไทยวัดกะเหรี่ยงครับ ก็วัดแรกครับจะเป็นบทกับวัดเก้าหลวงพ่อครับก็จะมีวัดแรกนะครับหอระฆังอยู่ครับเวลาน้ำท่วมสูงๆก็จะถึงแค่หอระฆังยอดสีขาวครับ ก็ส่วนวัดที่2จะเป็นวัดสมเด็จครับข้างบนก็จะมีต้นโพอยู่รอบโบสถ์ครับ วัดที่3ก็จะเป็นวัดศรีสุวรรณารามครับแต่เขาไปวัดศรีก่อนวัดแรกเลยครับ ครับก็แต่ก่อนครับตรงนี้นะครับก็ยังไม่มีแพเลยครับเนี่ยครับจะเป็นหมู่บ้านหมดเลยครับ ส่วนด้านโน้นครับก็จะเป็นรีสอร์ทพรไพลินครับจะเป็นที่พักครับ นี่ก็จะเป็นสะพานแดงครับมีความยาว 250 เมตรครับแต่ก่อนยังไม่มีสะพานแดงทุกคนไปตลาดนัดก็ต้องเดินข้ามสะพานปูนไปครับ พอมีคนเดินไม่ไหวขออนุญาตเทศบาลเขาเลยสร้างไว้ให้ครับ ครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตคุณครับ หรือว่าพี่จะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมกันไหมครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ครับก็นะครับจากที่ฟังนะครับในส่วนของไกด์ของเรานะครับก็ถือว่าครบถ้วนมากๆนะครับกับในส่วนของข้อมูลนะครับของอำเภอสังขะตรงสะพานมอญหลวงพ่ออุตมะตรงนี้นะครับผมถ้ายังไงนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับกับในส่วนของนะครับสะพานมอญนะครับหลวงพ่ออุตมะนะครับอำเภอสังขบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นเขตติดต่อนะครับกับในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศพม่านะครับผมและเดี๋ยวนะครับผมจะพาไปดูนะครับยังจุดต่างๆนะครับจุดสำคัญนะครับรับรองได้ว่านะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เคยมาแล้วนะครับจะต้องอยากกลับมาอีกและใครที่ไม่เคยมานะครับก็ต้องอยากมาที่นี่นะครับเพราะบรรยากาศนะครับเป็นกันเองมากๆนะครับในส่วนของนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านนะครับและรวมไปถึงนะครับกับในวิวธรรมชาตินะครับใครที่ชอบธรรมชาติเนี่ยที่นี่ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ แล้วตอนนี้นะครับก็ 6:10 น.แล้วนะครับดูด้านหลังผมนะครับจะเป็นหมอกนะครับสวยงามมากๆนะครับและตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนะครับมาซื้อ ในส่วนของชุดใส่บาตรนะครับแล้วก็นะครับทางสังขบุรีนะครับทางสะพานมอญที่นี่นะครับจะมีชุดนะครับให้ใส่กันฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับเพียงท่านนะครับมาอุดหนุนนะครับในส่วนของชุดใส่บาตรนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีนะครับน้องๆนะครับเอาชุด มอญนะครับมาให้เราใส่กันฟรีๆกันเลยครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูดิสวยงามมากๆนะครับผมถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันต่อนะครับซึ่งด้านหลังนะครับทางด้านในส่วนของฝั่งกะเหรี่ยงตอนนี้พระเริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะไปฝั่งในส่วนของ ใส่ของทางด้านมอญกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับผมและตอนนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คือบนสะพานมอญนะครับผมหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้พาไปทำบุญนะครับใส่บาตรนะครับกับพระภิกษุสงฆ์แล้วนะครับบอกได้เลยนะครับบรรยากาศนะครับเป็นกันเองมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับก็มาหลายรูปเลยด้วยนะครับผมทำให้รู้สึกว่าการทำบุญในครั้งนี้นะครับอิ่มบุญมากๆนะครับและนี่นะครับได้ของฝากมาแล้วนะครับนี่เป็นกระเป๋านะครับใบก็ไม่แพงนะครับผมสินค้าที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของฝากนะครับของกินนะครับของใช้และรวมไปถึงนะครับกับอาหารนะครับผมราคาถูกมากๆนะครับผมไปหลาย ๆ ที่นะครับอาจจะโดนชาร์จราคาบ้างหรืออะไรบ้างนะครับแต่ที่นี่นะครับราคาไม่แพงนะครับอย่าคิดว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วราคาจะแพงนะครับถ้ายังไงก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวกันสังขะนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันนะครับว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ และนี่นะครับคือโบสถ์ของวัดศรีสุวรรณนะครับเป็นจุดแรกนะครับที่เราลงเรือมาและเราจะพามาเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง และนี่จะเป็นภายในอุโบสถนะครับของวัดศรีสุวรรณที่เราพามาเที่ยวนะครับหลังจากที่ลงเรือมานะครับจุดนี้จะเป็นจุดแรกนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของซากที่เหลือนะครับผมที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับจะมีเศียรพระนะครับแล้วก็ในส่วนของฐานนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับก็ได้เริ่มเข้ามานะครับทยอยเข้ามาด้านในอยู่เรื่อยๆนะครับสลับสับเปลี่ยนกันนะครับใครที่ต้องการบูชานะครับก็รวมไปถึงดอกไม้นะครับก็เชิญชวนนะครับด้านในจะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ คอยบริการเรื่องดอกไม้ธูปเทียนให้ครับ และนี่จะเป็นจุดที่2นะครับคือวัดสมเด็จนะครับเป็นวัดเก่าอีกหนึ่งวัดนะครับซึ่งนะครับหลังจากท่าเรือไปนะครับเราต้องเดินขึ้นอีกประมาณ200 เมตรนะครับ
ฮะ ไม่ไหว
และนี่ก็จะเป็นทางที่เราเดินขึ้นมานะครับบันไดก็จะมีความลาดชันนิดหน่อยนะครับความสูงนะครับระยะของบันไดก็จะอยู่ประมาณ10 กว่าขั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับยังวัดสมเด็จนะครับ ภายในนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมากราบไหว้ และวัดนี้นะครับคือวัดวังวิเวกการามนะครับหรือวัดหลวงพ่ออุตมะเดิมนะครับผมเป็นวัดเก่านะครับที่ก่อนจะขึ้นไป สร้างนะครับยังวัดใหม่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับยามในส่วนของน้ำมานะครับจะมิดนะครับในส่วนของพื้นที่นี้ทั้งหมดนะครับแต่พอน้ำลดนะครับตรงพื้นที่นี้นะครับก็จะเห็นเป็นในส่วนของนะครับซากปรักหักพังเดิม และจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดหน้าโบสถ์นะครับ ซึ่งเดินเข้ามานะครับจะพบกับในส่วนของ ซากปรักหักพังเก่านะครับที่ ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ โดยที่มีชาวบ้านนะครับมาบูรณะนะครับ เพื่อให้คงสภาพให้ได้มากที่สุดนะครับทำให้นักท่องเที่ยวนะครับที่มา ในคราวครั้งต่อๆไปนะครับ จะยังคงเห็นนะครับความสวยงามนะครับดั้งเดิมของบริเวณณวัดจุดนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นภายในนะครับที่ยังคงหลงเหลือ สวยงามมากๆนะครับผม และเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้านสะพานมอญนะครับ ที่นะครับยังคงรักษานะครับในส่วนของ คุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ ให้เราได้เห็น ครับและนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับกับเจดีย์พุทธคยานะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในจะสวยสดงดงามแค่ไหนครับ ครับและที่ผมยืนอยู่นี้นะครับผมก็เป็นวัดวังวิเวการามนะครับผมซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับแทนที่เดิมนะครับก็คือจุดที่น้ำท่วมนะครับผมตอนนี้นะครับก็ได้มาสร้างณจุดนี้นะครับผมถ้ายังไงเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมาเที่ยวกันนะครับและเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าข้างในจะสวยงามกันแค่ไหนครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับกับ EP นี้นะครับที่เราพามาเที่ยวนะครับยังสะพานมอญหลวงพ่ออุตมะนะครับอำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเชื่อได้ว่าใครหลายๆท่านนะครับชอบใจอย่างแน่นอนนะครับใครที่เคยมาแล้วนะครับก็อยากกลับมาอีกนะครับผมและแนะนำให้ต้องมานะครับต้องมาให้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยมานะครับเรานะครับยิ่งต้องอยากให้ท่านได้มาลองนะครับสัมผัสวิถีชีวิตนะครับของชาวมอญชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยนะครับซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสะพานสานสัมพันธ์นะครับของ3เขาเรียกว่าอะไร3เชื้อชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นชาวมอญชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยนะครับถ้ายังไงเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวกันนะครับรับรองได้ว่านะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับอาหารการกินนะครับราคาเป็นกันเองมากๆนะครับรับรองได้ว่าไม่แพงอย่างแน่นอนครับท้ายที่สุดนี้นะครับเราก็ขอขอบคุณนะครับยังในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็นะครับชาวบ้านของทางอำเภอสังขบุรีนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมไว้โอกาสหน้านะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคอยติดตามเรานะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เรานะครับสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับและรวมไปถึงนะครับพาทุกท่านไปเที่ยวนะครับได้เห็นบรรยากาศนะครับที่เรานะครับอยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆนะครับไม่ว่าเราจะถ่ายทำนะครับและรวมไปถึงนะครับ พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมมาเที่ยวนะครับก็จะไม่ต่างกันเลยนะครับเราจะไม่มีการแต่งภาพเพื่อให้ดูดีแล้วทำให้คุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวแล้วเสียความรู้สึกอย่างแน่นอนนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอนอัวพาทัวร์ไทยบ้าน บาย